สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้เช่นเคยครับวันนี้นายรักต้นไม้ก็มีข่าวดีมาฝากเพื่อนๆชาวรักต้นไม้เช่นเคยครับ สำหรับ ปีนี้นะครับปี 2563 ทางกรมป่าไม้ก็มีนโยบายที่จะ แจกกล้าไม้ที่เพาะชำไว้ล่ะครับให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่จะปลูกป่า โดยสำนักงานส่งเสริมการปลูกป่ากรมป่าไม้ได้จัดเตรียม ต้นไม้ไว้ให้กับพี่น้องแล้วนะครับ ท่านใดมีความสนใจปลูกต้นไม้และต้องการพันธุ์พืชที่มีคุณภาพและที่สำคัญฟรีครับวันนี้ทุกท่านที่สนใจสามารถ เข้าขอรับกล้าไม้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆได้ที่ สวนเพาะชำกล้าไม้สำนักงานส่งเสริมการปลูกป่ากรมป่าไม้นั่นเอง และที่สำคัญ ทางกรมป่าไม้ก็ได้คัดสรร กล้าไม้ที่มีคุณภาพเตรียมไว้แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ทุกท่านครับหลักฐานที่ท่าน ต้องนำมา รับกล้าไม้มีดังต่อไปนี้ครับ 1. ผู้รับ กล้าไม้ต้องยื่น ขอรับกล้าไม้ด้วยตนเองอันนี้สำคัญมากนะครับ ท่านที่จะมาขอรับกล้าไม้ต้องมาด้วยตัวเองครับท่านผู้ชม 2. ตรวจสอบชนิดไม้ที่ท่านต้องการปลูกว่ามีชนิดใดบ้างนะครับแล้วก็ทางกรมป่าไม้มีตรงตามที่ ท่านอยากได้หรือเปล่านะครับอันที่3นะครับ ติดต่อขอรับกล้าไม้ได้ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้สถานีเพาะชำกล้าไม้และหน่วยงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายจากกรมป่าไม้ นะครับโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นครับอันนี้ก็สำคัญครับ อันที่4ครับ ประชาชน ทั่วไป ที่สนใจขอรับกล้าไม้ จะได้รับคนละไม่เกิน 1,500 ต้นต่อปีครับท่านผู้ชม แล้วก็ถ้ามีท่านใดมีวัตถุประสงค์เพื่อการค้าหรือเป้าหมายที่ ชัดเจน ที่จะ ขอรับไปมากกว่านี้นะครับก็ต้องเขียนโครงการมาครับพร้อมหลักฐานแนบมาด้วยครับ แล้ว5ครับ ถ้าเป็นศาสนสถานหน่วยงานราชการต่างๆ ก็ขอรับได้ไม่เกิน หน่วยงานละ 10,000 ต้นต่อปีเลยทีเดียว ส่วนรายละเอียดต่างๆว่าวันที่เท่าไหร่ในเดือนมิถุนา ที่จะขอรับกล้าไม้ฟรีทั่วประเทศ หรือมี การเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนายรักต้นไม้จะขอแจ้งในโอกาสต่อไปให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ ในคลิป EP หน้า สำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนายรักต้นไม้ด้วยนะครับ